เลื่อนมานะครับเห็นสิ่งนี้นะครับยืนตกตะลึงนะครับ ใหญ่ที่สุดเลย อ๋อแต่มังกรที่โครงการแสนล้าน One Bangkok นะครับ ขนาดโซนนี่นะครับ ยังแบบสวยงามนะครับ สวยยอมรับในการออกแบบนะครับพี่ๆเบิ่ง ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ นะครับไปทางไหนก็ มีแต่สิ่งสวยๆงามๆ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพระรามสี่นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ สถานที่นั่นก็คือโครงการแสนล้าน One Bangkok นะครับ ว่าเพิ่นจะตกแต่งไฟต้อนรับเทศกาลตรุษจีนสวยงามอลังการขนาดใด เฮาก็ไปรับชมนำกันนะครับพี่ๆ คลิปนี้นะครับก็ถ่ายเมื่อตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขณะนี้เวลา หนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับเห็นบอกครับพี่ๆโอ้พูดผิดหกโมงเย็นนะครับหกโมงกับสี่สิบนาทีใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้บอกไว้เลยนะครับ จัดทำป้ายไพ่ขึ้นมาใหม่นะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นถนนพระรามสี่เด้อนะครับพี่ๆบอกแหล่งเข้ามาจากตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นสะพานไทยเบเยียมนะครับ เป็นสะพานยกระดับขึ้นมาจากแยกวิทยุนะครับเพื่อบ่ให้รถติด ตรงนี้นะครับเพิ่นปรับแต่งไพ่ใหม่โอเคแหล่งจะพาพี่ๆนะครับเข้าไปทางในห้างนะครับว่าจะอลังการขนาดไหนแล้วก็ออกสู่กลางห้างนะครับ One Bangkok ชาวต่างชาติมาเห็นนะครับยืนตกตะลึง เห็นบอกครับ ความสวยงามหรือว่าอลังการของโครงการแสนล้าน One Bangkok โอ้ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ ครบจบทุกเรื่องนะครับที่นี่นะครับเป็นทั้งที่ออกกำลังกายนะครับน่าจะมีโรงแรมอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ ใหญ่ที่สุดนะครับในกรุงเทพแล้วนะครับพี่ๆป้าเจ้าใหญ่โตมโหฬาร อลังการจริงๆ ขนาดฟุตบาทนะครับพี่ๆยังเหลื่อมสวยงาม ไทยทำขนาดนี้เลยนะครับป้ายรถเมล์สวยมากนะครับ สไตล์แบบ ป้ายรถเมล์นี่นะครับพี่ๆน่าจะได้งบจาก โครงการ One Bangkok นะครับ เพราะว่าไม่เหมือนป้ายรถเมล์ที่ ทั่วๆไปนะครับมันจะแปลกแหวกแนวนะครับ น่าจะโครงการ One Bangkok ทำให้นะครับป้ายรถเมล์สวยนะครับสว่างไสวมีไฟแบบ สุดยอด ข้างนี้นะครับเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับหน้าโครงการ ผมก็จะพาพี่ๆนะครับเข้าไปเดินข้างใน หรูหราเข้าไปแทบ แทบไม่กล้าเข้าไปนะครับข้างใน หรูหราเกินนะครับบ่รู้ว่าจะเข้าไปถูกหรือบ่ มีมังกรมีอะไรอยู่ข้างหน้านะครับ ช่วงเวลานี้จะเหมาะสมมากๆนะครับในการมาเดินเล่น เพราะว่ามีแสงไฟที่ว่าสวยงาม หลายคนก็มานั่งเล่นนะครับ ตรงนี้สวยงามจริงๆนะครับ โอ้ขนาดหน้าห้างตามถนนนะครับยังอลังการแล้วนะครับข้างในจะขนาดไหนนะครับ เขาก็เลยจะพาพี่ๆเข้าไปตรงนี้นะครับ โอ้สวยงามสวยงามจริงๆ บอกแรงจะเข้าประตูนี่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ในห้างแล้วนะครับพี่ๆข้างหลังผมนี่ ใหญ่ที่สุดใหญ่มากๆนะครับมังกรตัวใหญ่มากตอนนี้อยู่สั้นเอ็มนะครับ เห็นบอกแล้วครับอ๋อตัวอลังการนะครับบอกแหล่งเห็นแล้วตื่นเต้นนะครับไม่เคยเห็นอะไรที่ ใหญ่แบบนี้มาก่อนนะครับเอาไปเบิ่งน้ำกัน อลังการสุดๆนะครับเบิ่ง ชาวต่างชาตินะครับเวลา ลงซับลงบันไดเลื่อนมานะครับเห็นสิ่งนี้นะครับยืนตกตะลึงนะครับ ใหญ่ที่สุดเลย อ๋อแต่มังกรที่โครงการแสนล้านวันแบงคอกนะครับ ขนาดโซนนี้นะครับ ยังแบบสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆ ยิ่งใหญ่แล้วก็หรูหรามากๆนะครับกลางเมืองเลยนะครับย่านนี้ ฝีมือคนไทยทำได้แบบน่าทึ่งมากๆนะครับเป็นไงล่ะ เห็นบอกนะครับบอกแล้วนะครับ เล็กๆไทยไม่ทำนะครับทำแต่ใหญ่ๆนะครับตรงนี้เป็น กลางห้างนะครับก็มีขายรถด้วยนะครับพี่ๆเห็นบอก เพิ่นเอารถมาโปรโมทขายด้วยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ baokilengจะพาพี่ๆนะครับเดินออกไปข้างนอกนำกัน ชาวต่างชาติมาเดินเยอะนะครับ ตรงบันไดมีแต่ต่างชาติ ในห้างหรูหราจริงๆนะครับ แล้วนี่เดินตรงไปนะครับก็จะเป็น นอกห้าง ป๊อดออกมาข้างนอกนะครับบอกเลยเลย น่าทึ่งทึ่งจริงๆ <coughs> โอ้โห ยิ่งใหญ่จัดใหญ่จริงๆจัดเต็มนะครับ ลานริเวอร์พาร์ค ที่ One Bangkok นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับบ่ฮู้ว่า อ๋อเป็นดอกไม้นะครับพี่ๆเป็นดอกไม้นะครับน่าจะมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับ สวยงามสวยงามจริงๆนะครับ หรูหรากลางเมืองนะครับ แล้วก็มีน้ำพุด้วย น้ำพุก็มีไพ่ด้วยนะครับ สุดอลังการนะครับ ฝีมือคนไทยทำได้น่าทึ่งจริงๆ คนไทยเตรียมต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ประเทศไทยนะครับจะ ออกแบบให้สวยทุกจุดทุกที่นะครับ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับเพิ่นก็ตกแต่งไว้แบบนี้เห็นบ่ โอ้โห มันน่าทึ่งมากๆแต่ละที่นะครับ โครงการแสนล้าน One Bangkok ต่างชาติถ่ายรูปได้เลยนะครับ สุดตะลึง
Pero cuando es el verano.
ยอมรับในการออกแบบนะครับพี่ๆเบิ่ง ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ต่างชาตินั่งเล่นแบบชิลๆนะครับ เห็นบอก นั่งเล่นแล้วก็ออกมาถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ ต้องทึ่งเลยนะครับเดินมาถึง สุดจริงๆนะครับไทยแลนด์
มันจังหวะมันเขาเรียกอะไรนะมันมันขึ้นตอน
ตรงนั้นนะครับก็มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับ มีคนมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้นะครับก็ออกแบบมาแบบแปลกแหวกแนวนะครับน่าจะนั่งได้หรือเปล่า อ๋อไม่ได้นะครับห้ามจับด้วย ตรงนี้นะครับสวยงามเหมือนรังผึ้ง ไม่รู้เพิ่นเรียกอะไรนะครับแต่เพิ่นห้ามจับด้วย รอบๆนะครับโครงการนะครับยิ่งใหญ่นะครับตรงนั้นมีจอแบบ แถวห่าง เอ็ม บี เค นะครับพี่ๆยิ่งใหญ่มากๆเห็นบอก ป๊าด แค่เห็นแบบนี้ก็อึ้งแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำพุนะครับเพิ่นก็จะแสดงเป็นรอบเป็นเวลาเป็นเวลานะครับ สวยงามจริงๆ โอ้ สวยเกินคำบรรยายครับพี่ๆป๊าเตอร์ เห็นแล้วบอกก็เลยก็อยากเก็บบรรยากาศให้พี่ๆทั้งบ้านที่บ่ได้มาเห็นนะครับได้รับชมนำกันความสวยงามของประเทศไทยเมืองไทยนะครับ เห็นเราก็อยากให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นนำเด้นะครับเมืองไทยมีแต่ที่สวยๆงามๆนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับในการออกแบบนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นนะครับ มังกรนะครับ ตัวใหญ่จริงๆห้ามจับอีกนะครับ มังกรอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เตรียมเตรียมต้อนรับเทศกาล ตรุษจีนนะครับ ตรุษจีนนี่ไทยจัดใหญ่แน่นอนนะครับ เบิ่งครับพี่ๆ อลังการมากๆนะครับ เห็นบ่เห็นบ่นะครับ ปาเธอ ออนซอนเมืองไทยเด้นะครับไปทางใดก็ มีแต่สิ่งสวยๆงามๆ ไทยทำขนาดนี้เลยนะครับ ต่างชาติเขามาเห็นนี่ยืนอึ้งเป็นแถบเลยนะครับแบบนี้ งดงาม มองไปทางนี้นะครับก็เป็นทางเข้าพังถนนวิทยุนะครับ ตรงกันข้ามก็จะเป็นสวนลุมพินี ผู้ใดอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มาเที่ยวได้เด้อนะครับ ติดกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลุมพินีนะครับ ออกประตู One Bangkok เลยนะครับสะดวกสบายเมืองไทยนะครับ มุดดินไปเลยนะครับสถานที่แห่งนี้ มุดดินมากก็ได้นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ จัดเต็มจริงๆนะครับพี่ๆ ตรงนี้นะครับเป็นศาลจีนนะครับเพิ่นเอิ้นศาลบ่เนาะหรือเอิ้นบ้านหรือเอิ้น เฮือนนะครับ เอิ้นศาลบ่แม่นบ่ครับพี่ๆถ้าบอกเรื่องพูดผิดก็ขออภัยเด้อนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ One Bangkok เริ่มแล้ว ประตูทางเข้านะครับตรงนี้เรื่องแสง มีแต่มังกรมีแต่มังกรนะครับ สวยงามจริงๆ ลูกมังกรลูกมังกร ข้างในนะครับเป็นลูกโลก
แบบ เพราะฉะนั้นเขาไม่กดแต่หน้าเขาจะเปิด คือนิวตันกับคนใช้แบบ
โอ้ตึก ตรงนี้สวยจริงๆนะครับไล่ไพ่แบบแสงสี อลังการมากๆนะครับ สวยสุดๆสมกับเป็นโครงการแสนล้านจริงๆ ตรงนั้นนะครับมีสกายวอล์กให้เดินเล่นด้วยนะครับ โอ้ขึ้นไปได้นะ ขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วย โอ้สุดยอดนะครับ เป็นหอคอยจุดชมวิว ต่างชาติเต็มอยู่เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ baokilengก็พาพี่ๆนะครับมาอัปเดตนะครับ ความสวยงามของโครงการแสนล้าน One Bangkok ก่อนตรุษจีนนะครับเพิ่นประดับไฟไว้ แบบสวยนะครับ พี่ๆส่วนใหญ่ก็เป็นดอกไม้แล้วก็มังกรตามเสานะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้baokilengได้ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถ พูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนbaokilengโดยการ กดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ